เด่นชัดฉับไวไขความจริงกับทุกทิศทั่วไทย
ตอนนี้ครับการส่งเสริมการวิ่งครั้งนี้เนี่ยอบจมองว่ายังไงครับและการส่งเสริมครั้งนี้จะมีประชาชนให้การสนับสนุนยังไงครับ
ค่ะในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะเราก็ยินดีสนับสนุนนะคะในเรื่องของ Sport City เพราะว่าโคราชเป็นเมืองกีฬายั่งยืนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในการครบุรีชวนวิ่ง หรือครบุรีรันนะคะครั้งที่ 4 ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็กระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้พี่น้องในชุมชน แล้วก็พี่น้องต่างอำเภอต่างจังหวัดได้มาวิ่งได้มาออกกำลังกายก็อยากชวนนะคะนักวิ่งทุกท่านนะคะ ปีหน้านะคะก็อยากเชิญมาวิ่งกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าที่นี่นอกจากเราได้ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วนะคะ เรายังได้ในเรื่องของปอดด้วย เพราะว่าอากาศดีนะคะ แล้วก็ location ดีอยากให้ทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่ครบุรีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ มาเที่ยวแล้วก็สถานที่ต่างๆครบุรีเราก็มากมายเดี๋ยวทางท่านนายอำเภอท่านก็จะได้นำเรียนว่ามีอะไรบ้าง
เนื่องจากเราจัดงานครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับ กระแสตอบรับจากพี่น้องประชาชนนักวิ่งนะครับ ก็ยังติดใจอยู่ที่หาดจอมทองเขื่อนมูลบน ซึ่งเป็นสนามวิ่งที่คิดว่าสวยที่สุดในจังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกิจกรรม
ครับท่านสสครับ การวิ่งครั้งนี้เนี่ยมองว่าเป็นการพัฒนาสุขภาพแล้วก็พัฒนาทำให้คนรู้จักครบุรีมากขึ้นยังไง
จริงๆแล้วคอนบุรีรันเนี่ยก็เราเองก็มีมา อันนี้ครั้งที่4แล้วนะครับก็ยังไงพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็มาร่วมตั้งแต่ครั้งที่1จนมาถึงครั้งนี้นะครับก็อย่างที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบอกเนี่ยว่า สถานที่ของอำเภอของคอนบุรีเนี่ยเป็นสถานที่วิ่งที่สวยแล้วก็อากาศก็ดีนะครับก็อยากจะเชิญพี่น้องจากต่างจังหวัดแล้วก็พี่น้องในอำเภอเนี่ยมาร่วมกันออกกำลังกายครับ
อำเภอคอนบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทางดินนะครับ ทางดินตอนนี้ก็มีออกมาทางสีเสื้อนะครับ หรือว่าทางธรรมชาตินะครับ ความเป็นธรรมชาติของคอนบุรีนะครับ ก็อยากให้มาสัมผัสอำเภอคอนบุรีกันเยอะๆนะครับ เพื่อ ดึงดูดนักท่องเที่ยวไปในตัวด้วยครับผมส่งเสริมการท่องเที่ยวไปอีกทางหนึ่งครับผมครับ
ที่ท่องเที่ยวเด่นๆของคอนบุรีสักสองสามแห่งครับ
ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุดนะคะ แล้วก็เหมาะที่สุดในการวิ่งนะคะ ครั้งนี้นะคะเห็นว่ารูทของการวิ่งหาดจอมทองเนี่ยจะสวยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ดีที่สุดนะคะ เขาจอมทองนะคะสองที่เขื่อนลำแชะนะคะ ก็จะมีสะพานไม้ร้อยปีนะคะน้ำตกวังเต่าเป็นเชิญนะคะ ทุกๆท่านในพื้นที่ทั้งอำเภอคอนบุรีต่างอำเภอแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ เรียนเชิญนะคะที่อำเภอคอนบุรีนะคะ สถานที่เที่ยวมากมายค่ะ
ปีนี้เห็นนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายเนี่ยเราประทับใจไหมครับผม
ประทับใจนะครับยินดีครับขอ เชิญชวนพี่น้อง มาร่วมวิ่ง คอนบุรีครับอากาศดีครับเห็นฟูจิคอนบุรีครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ติดต่อโฆษณา 091 5999 699 087 244 7999